ปวดแสบร้อน แสบร้อนเท้าหายได้ไม่ต้องผ่าตัดให้ใช้หนึ่งเคล็ดลับนี้ สวัสดีครับ ไม่อยากพามาหาหมอซันครับ วันนี้ครับมีโรคเป็นโรคภาวะหนึ่งครับเรียกว่าปวดแสบร้อนครับปวดแสบร้อนที่เป็นอาการที่ทุรนทุรายมากทรมานมากๆแล้วคุณรู้สึกว่าค่อนข้างสุดร้อน แล้วคุณไปหาหมอแล้ววันนี้ก็ไม่เข้าใจหายไม่หายพรมน้ำมนต์อาการไม่ดีขึ้นแช่น้ำเย็นก็เหมือนดีขึ้นแป๊บเดียว แล้วคุณก็งงว่าทำไมมันถึงไม่หายบางทีนี่ครับของท่านคนนี้ครับก็มีภาวะแบบนั้นเหมือนกันครับเครียดเบื่อมีความคิดที่จะไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยผมเข้าใจเลยว่าเคสนี้มันอาการหนักเห็นไหมครับแต่วันนี้ครับผมบอกบอกหน่อยท่านอาการปวดเจ็บตอนนี้อาการเราได้แปดเดือนตอนนี้ครับวงจรอุบาทครับตอนนี้อาการก็ดีขึ้นไปดูคอนเสิร์ตได้แล้วไม่ใช่คิดว่ามากค่ะกินได้มีความสุขนอนหลับเห็นไหมครับทุกคนครับทุกคนมีสิทธิ์หายปวดได้ทุกคนเข้าใจแต่คุณต้องเข้าใจว่าการปวดซ้อนแล้วคือการแปรผลผิดของเส้นประสาทวิธีการใช้คุณต้องไปทำให้เส้นประสาทมันดีขึ้นนะหมอซันแนะนำครับคือถ้าคุณไม่สมบัติฝังเข็มคุณลองกินยาดูก่อนใกล้กินยาก็มีพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่แล้วก็อีกทีคือยาแก้ปวดเส้นประสาทหนึ่งภาพครับผมแล้วเพิ่มเติมครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการปวดอย่าลืมครับยาแก้ปวดแสบร้อนไปด้วยเคลียร์ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยเราไปหายปวดไปด้วยกันสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาฟันสวัสดีครับ